สวัสดีค่ะลูซี่นะคะลูซี่จากช่องลูซี่กินแซ่บค่ะ วันนี้ลูซี่ก็พาทุกคนมาทำบุญกันที่วัดจอมสวรรค์จังหวัดแพร่นะคะ ทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมลูซี่ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ลูซี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วัดจอมสวรรค์ สถาปัตยกรรม ศิลปะ พม่า แบบพุกาม แห่งเดียวในเมืองแพร่ วันนี้ลูซี่ก็จะพาทุกคนมาสัมผัสกับความงดงามของวัดจอมสวรรค์ อันซีนเมืองแพร่ วัดโบราณอายุกว่า100 ปี ที่ได้รับการยกให้เป็นสมบัติของชาติจากกรมศิลปากร ที่โดดเด่นไปด้วยความงดงามของสถาปัตยกรรมแบบพม่า ศิลปะแบบพุกาม ที่หลงเหลือเพียงแห่งเดียวในจังหวัดแพร่ วัดจอมสวรรค์ วัดโบราณสมัยรัชกาลที่ 5 ริมถนนยันตกิจโกศลในเมืองแพร่ มีเรือนไม้สักยกสูง สีกักแดง หลังคาสะดุดตาโดดเด่นลดหลั่นเป็นชั้น ท่ามกลางความร่มรื่นของแมกไม้โดยรอบ สถานที่แห่งนี้คือวัดจอมสวรรค์ หรือวัดจองเหนือ วัดโบราณที่คงความวิจิตรผ่านกาลเวลามากกว่าศตวรรษ ภายในวิหารมีพระประธานปางคันธราช ศิลปะพม่า วัดจอมสวรรค์แม้ไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่นอน แต่เรื่องเล่าที่กล่าวถึงกันว่า เดิมวัดเคยเป็นวัดร้างในป่ารกทึบ พ่อเฒ่ากันตีกับนายฮ้อยคำมาก พ่อค้าชาวไทยใหญ่ เงี้ยว อพยพครอบครัว เข้ามาอาศัยอยู่บริเวณที่ตั้งของวัดจอมสวรรค์ในปัจจุบัน พ่อค้าทั้งสองและชาวบ้านที่อพยพจึงได้ทำการบูรณะวัดร้างด้วยความศรัทธา แต่ก็ไม่ปรากฏหลักฐานปีที่แล้วเสร็จหรือปีที่หยุดสร้าง หลายปีต่อมาวัดทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลา พ่อจองนันตา พ่อค้าชาวไทยใหญ่ที่เดินทางมาค้าขายในเมืองแพร่ มีส่วนสำคัญในการบูรณะวัดอีกครั้ง ในปีพุทธศักราช 2437 และได้สร้างเจดีย์ศิลปะพม่าไว้ข้างๆ ทางทิศตะวันออกของวัด รายล้อมด้วยเจดีย์เล็กทั้ง 4 ด้าน ด้านละ 3 องค์ ซึ่งการบูรณะครั้งใหม่นี้ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ความโดดเด่นของวัดจอมสวรรค์ต้องยกให้กับศิลปะการก่อสร้างที่งดงามทั้งภายนอกและภายใน สะท้อนสถาปัตยกรรมพม่างานช่างแบบพุกามเอาไว้ได้อย่างน่าชื่นชม สถาปัตยกรรมการก่อสร้างวัดหรือจองของชาวไทยใหญ่ มีลักษณะคล้ายเรือนหมู่แบบคนไทย แต่มีเอกลักษณ์ของการสร้างหลังคาทรงยอดปราสาทแบบพม่ามอญ เรียกว่าทรงพญาธาตุ แต่ลดความซับซ้อนลง โดยมีหลังคาเล็ก ใหญ่ ลดหลั่นกันเป็นชั้นรวม 6 ชั้น ฝาผนังแบ่งเป็นตอนๆ คล้ายข้ออ้อย ความวิจิตรบรรจงภายในวิหาร เต็มไปด้วยเสาไม้สักทองลงรักปิดทอง ตกแต่งลวดลายคล้ายสีทองน้ำ ปรากฏข้อความเป็นภาษาพม่าจารึกไว้รอบเสา มีจำนวนทั้งสิ้น 35 ต้น เสาอื่นๆอีก 14 ต้น เพดานสูงที่แกะสลักเป็นลวดลายอ่อนช้อยฉลุไม้อย่างปราณีตบรรจง สำหรับคลิปนี้ลูซี่ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูซี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ